สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยกับพ่อคนเมืองสุรินทร์นะครับ สายด่วนในโค้งสุดท้ายนะครับ เลขปู่พญานาคสามตัวหางเดียวสิเป็นตัวใดนั่นก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะครับสิเป็นยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
สุรินทร์นะคะพ่อคนสุรินทร์นี่คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายปู่พญานาคมาเข้าฝันนะคะ ปู่พญานาคองค์นี้เพิ่นเคยมาใหายงวด70นะคะ เลขก็ออก70นะคะ งวดนี้เพิ่นมาใหายเป็นเลข3ตัวนะคะ3ตัวหางเดียวนะคะ3ตัวหางเดียวให้ซื้อเอาหลายๆนะคะก่อนจะไปชมคลิปโค้งสุดท้ายนนทิยาให้เบิ่งคลิปแรกนะคะ บางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นนะคะ คลิปแรกโค้งแรกพ่อคนสุรินทร์เพิ่นให้แบบนี้นะคะ เพิ่นฝันปูนี่ปูพุ่มอยู่หน้าเพิ่นนะคะ มาให้02นะคะ กับเลขธูปหา73นะคะ เลขปูมาบอกกับ073นะคะต้องงวดคลิปโค้งสุดคลิปแรกเป็นแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นปูมาให้นี่เป็นปูพญานาคนะคะ ปูพญานาคมาเข้าฝันเมื่อคืนนะคะ มาสดสดร้อนๆตอนเลาะสิแกล้งนะคะ มาบอกว่าให้ซื้อเอาหลายๆ เลข3ตัวหางเดียวอยากได้บ้านก็ซื้อเอาหลายๆ จะได้บ้านนะคะ เลขหางเดียวจะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์นะคะ โค้งสุดท้ายเลขปูพญานาคนะคะ สายด่วนค่ะ ไปชมน้ำกันเลยค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
พ่อมื้อนี้โทรมามีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
โอ้ยก็ยังว่าปู่พญานาคพอก็พอผันเห็นเพิ่นรุ่นแล้วเพิ่นมาหาพอ
ค่ะ
ผันเห็นเพิ่นมันติแจ้งนี่ล่ะโอ้ยเจ้าพอน้ำตาไหลห้องไห้เลย
เพิ่นมา
พอผันเห็นเพิ่นรุ่นแล้วแต่แกบอก70มา
อืม
ที่นี่เพิ่นมา บอกว่ามันไปอยู่ใกล้มันว่าไปอยู่ประเทศเรา
ค่ะ
มันมามันยากมึงมันมากูหูว่ามึงเป็นมึงเกือบได้แต่คนว่าน้ำตาพอไหลสิผมพอกับโอ้ยพอกับว่าปูผมคือหอดปูไหนกูจะไปอยู่ปูกูจะไปสิกูจะไปจำพรรษาซะ กูมาเบิ่งมึงซื่อๆครับ
ค่ะ
ที่นี่เพิ่นว่า อันกูก็มาบอกเองมึงนำนะเพิ่นว่า
ค่ะ
มึงซื้อได้เด้อเพิ่นว่ามึงซื้อได้เด้อซื้อได้หลายเด้อเพิ่นว่าตะกี้ เลขสามตู้หางเดียวเด้อ ทนเดีย
ค่ะ
เพิ่นมาบอก
ปู่พญานาคบอกมันบ่ค่ะ
นั่นนะเพิ่นว่า ให้ซื้อเอาได้หลายเด้อเพิ่นว่า เพิ่นบอก604
604
นั่นนะ แต่ว่าเลขหกกับเลขเก้าก็กลับกันเนี่ยเด้อ
ค่ะ กับกัน904มันบ่ค่ะปู่
แม่นแม่น
เอ้พ่อ แต่ว่าปู่
แม่นนะ
เพิ่นบ่ได้บอกกันแม่นบ่ค่ะ
บ่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นบอกก่อนแต่ว่าของจนจีเท่านั้น
ค่ะ
เพิ่นว่ามึงอยู่ดีมีแฮงเด้อกูไปก่อนเด้อเพิ่นว่าเพิ่นพอบอกแล้วเพิ่นก็ลอยไปเลย
เพิ่นมา ปู่พญานาคบ่ได้มากับย่าบ่ค่ะ
เพิ่นมาองค์เดียวเพิ่นปูขาวเพิ่นมาองค์เดียวเพิ่น
มาองค์เดียว
แต่ก่อนที่เรามาบอก70น่ะที่ตอนนั้น เรามาองค์เดียวเนาะเราก็เรามาบอกจำนี่เราก็ไปได้สิมึงอย่าลืมเด้อมึงสิแต่หลายเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ ฝัน
พ่อก็ว่าพ่อสุภสิริพ่อเสกเอฟซีซี
ค่ะให้ FC ซื้อพ่อฝันเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
ครับพันมาขึ้นนี่ล่ะโตพอไงอยู่
ฝันรอสิแกล้งนี่บ่ค่ะพ่อ
แม่น เพิ่นบอกเราเพิ่นก็ร้อยมันร้อยไปร้อยร้อยไปทางมันบอก ก็เลยว่าโอ้ยสาธุเด้อปู่ให้ลูกเศร้าเจ็บเศร้าป่วยเด้อก็เลยว่า พอเป็นแห้งในตรงนอนเตีย
ค่ะ ค่ะ ที่ว่ากินมันพิษนี่บ่ค่ะ
แม่นพอเป็นแห้งนะครับเด้อเจ้านอพอเจ้าพอบอกแม่ว่า แต่โอ้ยคอยเป็นยังไงเจ้าโยนลูกน้ำเจ้าเด้อโยคอย พป้าเจ้ามาหอดบางทีอ่ะก็ได้ว่านี่
อืม <laughs> บ่เป็นหยังหรอกค่ะพ่อ เพิ่นบ่ให้เป็นดอก
จะจนว่าจริงๆเนี่ย
<laughs> ปู่เพิ่นบ่ให้เป็นดอกค่ะ
มันตัวปูมันมาปูมาบางรับลูกพ่อพ่อเนี่ยก็ไป
เพิ่นลูบหัวเดี๋ยวก็เศร้าหรอกค่ะ เพิ่นให้ เลขสามโตวหางเดียวบอกให้ซื้อหลายๆนี่คือ604
แม่นแม่น
แต่ว่าพ่อว่าให้กัน904เพราะว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันนนทิยาเข้าใจถูกบ่ค่ะ
แม่นแม่น ก็ขอให้ FC ของนนทิยาปู่สุขนรวมทั้งตัวนนทิยามีส่งมาใจ ให้จึงเลขสามตัวเด้อ
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
วันนี้
แล้วแม่เพิ่นสิได้ซื้อได้อยู่บ่ค่ะ
แม่สิได้โยแต่แม่เราบ่คนสิเลข
เลขสามโตซื้อโตละ
ก็เลย พ่อหนึ่งที่พ่อจะมาซื้อดอกเลขที่พ่อบอกไว้พ่อจะมาซื้อ ทุกตู้นะที่พ่อจริง ที่พ่อบอกไว้เนี่ยพ่อจะมาซื้อนะเอซี่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
นะพ่อก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้พ่อจะมาซื้อพ่อบัตร แล้วมันจะออกมาบอกกับจ้าง
ค่ะ ค่ะ ถ้าซื้อแล้ว ถ้าพ่อซื้อแล้วมันเคลื่อนบ่ค่ะหรือจั่งใด
แต่พ่อกระจันมันเกิดมันยังจะนะ
ค่ะค่ะ แต่ว่าปู่มาบอกว่าให้ซื้อเอาหลายๆแม่นบ่ค่ะ
แม่นเราบอกว่าซื้อหลายๆเด้อเราว่าจะไปเงินก็ซื้อเอาเงินเราตัว ซื้อหลายๆเด้อเราว่าจะไปเงินก็ซื้อเอาเงินเราตัวเฮ็ดเงินเฮ็ดจ้านมันแล้วด้วยเราอ่ะ
อ๋ออยากได้เงินก็ซื้อเอาเงิน เพิ่นบ่ได้เว้าเกี่ยวบ้านเลขที่แม่นบ่ค่ะพ่อ
บ่ มันบอกจะทำอะไร
อ๋อขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ
มันคอยเขามารวมหัวลูกหัวพอแล้วมันก็ไป
เพิ่นมาแป๊บเดียวบ่ค่ะพ่อ
ผมบ่ด้นมันมาดูบ่ได้
มาบ่โดนมาแป๊บเดียวแล้วก็ไป ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์นะคะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะปู่พญานาคมาเข้าฝันเมื่อคืนนะคะมาสดๆร้อนๆพ่อแล้วก็โทรสายด่วนมาเลยนะคะเลข3ตัวหางเดียวนะคะเพิ่นก็อยากจะให้ FC โชคดีนะคะพ่อเราบ่ซื้อเราย่านเลขเคลื่อนนะคะปู่พญานาคบอกว่าให้ซื้อเอาหลายๆซื้อเอาหลายๆเลขหางเดียวคือเลขตัวนี้นะคะ604นะคะปู่เพิ่นบอกว่า604ให้ซื้อเอาหลายๆเลข904นี่พ่อเราบอกว่าเพื่อเป็นโตกันนะคะเพื่อว่าเลข6ตีลังกาเป็นเลข9นะคะ จริงๆแล้วปู่พญานาคให้แค่604นะคะปู่พญานาคโดนเที่ยเพิ่นจะมาเข้าฝันล่าสุดเพิ่นมางวดเลขออก70นะคะ งวดนี้เพิ่นก็มาอีกแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลกับมีซัมนี่นะคะในคลิปนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เพื่อเป็นรางวัลใหญ่นะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อคนสุรินทร์เลขปู่พญานาคหางเดียว นะคะ ไม่ใช่ถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ
ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินแล้วนะครับ ที่นนทิยาพารวยได้สรุปเลขของ พ่อคนสุรินทร์ ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อเมืองคนสุรินทร์สายด่วนโค้งสุดท้ายนะครับเลขปู่พญานาค3ตัวหางเดียว งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 นะครับ ปู่พญานาคเพิ่นก็ให้ตัวเดียวนะครับ คือ 604 นะครับ เน้นเลยนะครับ เลขปู่พญานาคนะครับ ตัวกันนี่ก็เป็นกัน 904 นะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็ได้ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆ ไป โชคดี สวัสดีครับ